สวัสดีครับ วันนี้พบกับ GK Betta อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะยกลูกปลาไปเทในรังโฟมกันนะครับ ผมก็เพาะไว้ใน ถังนะครับ นี่นะครับ ลูกปลาเต็มเลยนะครับ อันนี้ผมปล่อยพ่อปลาไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวจะหยิบพ่อปลาออกด้วยนะครับ อันนี้ไม่มีพ่อปลานะครับ รอดประมาณ 70-80 ตัวนะครับ อันนี้ จะไปดูกันในรังโฟมเลยครับ ครับ ก็หยิบเอามันลอยไว้เลยนะครับ ลอยไว้แบบนี้นะครับ มือเดียวลำบากหน่อยนะครับ นี่อันนึงครับ ก็ลอยไว้เลยครับ ลอยไว้ประมาณ 15-20 นาทีนะครับ แล้วเดี๋ยวมาเทครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ครับ ก็ได้เวลาแล้วนะครับ ประมาณ 20 นาทีแล้วนะครับ ผมแช่ไว้ก็เทเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เทไปเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวลูกปลาร่วงตายนะครับ ถ้าตายก็ปล่อยมันไปครับ ทำอะไรไม่ได้ อันนี้อีกข้อนึงนะครับ ก็ จับลงเลยครับ กดน้ำลงไปก็เทไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาจับพ่อปลาออกด้วยนะครับ นี่นะครับ โอ้โหขึ้นจากเหลียง สวยสุดสุดเลยนะครับ มุก เต็มเลย นะครับ โหดๆเลยนะครับ ตัวนี้ ทองทอง มีแสงธรรมชาตินะครับ อยู่ในห้องนะครับ เอาพ่อปลามาพักไว้นะครับ มาดูลูกปลาครับ เห็นไหมครับ ว่ามันไม่จมนะครับ ไม่ต้องไปกลัวนะครับ หลายคนกลัว ไม่กล้าเท ไม่กล้าปล่อยลูกปลาลงไปนะครับ ถ้าเราไว้ในที่เดิมนะครับ ลูกปลามันจะขาดออกซิเจนนะครับ นั่นแหละครับทำให้ร่วงตาย นี่ของนี้ประมาณ500ได้นะครับ เยอะมากครับ ของนี้ประมาณ6 70 80 ตัวนะครับ ไม่เยอะครับห้องนี้ ครับแล้วเดี๋ยวเอาลายแดงมาให้ลูกปลากินนะครับ เดี๋ยวตัดไปตอนเอาลายแดงมาให้เลยครับ นี่ครับเป็นลายแดงที่เตรียมไว้แล้วนะครับ ผมตักให้ลูกปลากันเลยนะครับ ให้อาหารมื้อแรกนะครับ ตักอย่าติดตัวที่ตายนะครับ ใส่ไปเลยครับ ใส่ไปเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวไรแดงตายนะครับ กลัวลูกปลาตายดีกว่าครับ ครับพอละ นี่ก็ให้นะครับ ใส่ไปเลยครับ เดี๋ยวไรแดงมันวิ่งเองนะครับ ใส่ประมาณ4ช้อนนะครับ ลูกปลามันจะไม่กินไรแดงก่อนนะครับ มันจะกินลูกของลูกไรอีกทีนึงนะครับ นี่ครับ ใส่ไปแล้วนะครับ ครับก็เสร็จแล้วนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ การเทลูกปลาลงบ่อ แล้วก็การให้อาหารมื้อแรกนะครับ ครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณมากครับ